สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเราจะพาไปดูเหล่าสัตว์ป่าโดนคลื่นซัดนะครับ นี่นะครับก็มีกันอยู่หลายตัวเลย แล้วก็มีคลื่นน้ำทะเลอยู่นะซัดมาเป็นระลอกคลื่นเลยนะครับ นี่เรามาดูกันดีกว่าว่ามีเจ้าสัตว์ตัวไหนกันบ้างนะครับ เริ่มจากตัวแรกนะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือ เจ้าเสือดาวนั่นเองนะครับ Leopard นี่คลื่นน้ำแรงนะครับ เดี๋ยวกลัวจะซัดโมเดลตกน้ำลงไปอีก เจ้าตัวที่สองนะครับ เจ้ากระต่ายนั่นเองนะครับ Rabbit แล้วก็เจ้าตัวต่อไปนะครับ เจ้า Gorilla นั่นเอง Gorilla นี่คลื่นซัดมาโดนอีกแล้วนะครับเมื่อกี้ ตัวต่อไปดีกว่า เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้ายีราฟนั่นเอง ยีราฟ นี่เจ้าสัตว์คอยาวนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ก็คือเป็ดนะครับ Duck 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 เป็ดนะครับ นี่เป็ดสีขาว มากันหลายตัวแล้ว เจ้าตัวต่อไปนะครับ เจ้าไก่ตัวผู้นั่นเอง Rooster นี่นะครับ สีสันสวยมาเลย นี่ขออนุญาตวางให้เห็นกันทุกตัวดีกว่า ผ่านไปแล้ว6ตัวนะครับ เหลืออีก2ตัว ก็มีเจ้าช้างนะครับ Elephant นี่นะครับ เจ้าช้างนั่นเอง แล้วก็ตัวสุดท้ายของเรานะครับ ก็คือ Zebra ก็คือม้าลายนั่นเองนะครับ นี่ก็ครบกันไปแล้วสำหรับรีวิวของเล่นของเราวันนี้นะครับ ก็ให้ดูน้ำทะเลกันนิดนึง